เราจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกันโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อย่างหลังจากนี้ไปนางสาวไทยปีนี้ต้องไปมิสเวิลด์เราเตรียมเราเราเห็นภาพตัวเองตรงนั้นยังไงบ้างคะอยากปรับปรุงพัฒนาหรือเพิ่มเติมอะไร
ใช่ขั้นแรกเลยคืออยากจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มค่ะแล้วก็ทำให้ภาษามือคล่องมากขึ้นเพราะว่าพอเราไม่ได้ใช้นานๆนะคะภาษามันก็อาจจะทำให้เราไม่คล่องมากขนาดนั้นตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรื้อฟื้นความสามารถของเราที่มีอยู่หลายๆภาษาก็เหมือนกันค่ะเกาหลีอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทำหมดเลย
อย่างเรามองจุดแข็งว่าเราจะสู้เวประเทศอื่นๆได้ยังไงสำหรับตัวน้องกานต์วิเคราะห์ตัวเองยังไง
กานต์มองว่าจุดเด่นของการคือการพูดค่ะและกานต์รู้สึกว่ามันจะยิ่งดีมากขึ้นถ้าการสามารถสื่อสารได้หลายภาษาแล้วสามารถส่งสารที่กานต์อยากจะสื่อไปให้ได้ครบเท่านั้นเองค่ะ
กับภารกิจต่อไปคิดว่ายากแค่ไหนสำหรับตัวกานต์
กานต์ไม่ได้มองว่ามันยากมากหรือน้อยนะคะแต่กานต์มองว่ามันเป็นความท้าทายที่กานต์ต้องทำให้ได้เพราะมันคือเป้าหมายของกานต์
อ่ะกว่าเดินทางมาถึงวันนี้น่าจะมีคนสนับสนุนหลายคนอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหม
ใช่ ขอบคุณจัดนักนะเจ้า ทั้งคนเชียงใหม่แล้วก็ทั้งทุกคนในประเทศที่เชียร์กานต์ เพื่อนๆเภสัชเพื่อนๆนักกิจกรรมเพื่อนๆสโมสรนักศึกษาเยาวชนดีเด่นองค์กรต่างๆที่กานต์เคยเข้าร่วมทุกคนเป็นกำลังใจให้กานต์หมดเลยค่ะสิ่งที่กานต์อยากจะขอบคุณก็คือผู้สนับสนุนทุกคนทั้ง ซี พี กองนางสาวไทยเชียงใหม่ทุกๆทีมที่ช่วยเหลือหนูทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังขอบคุณจริงๆค่ะแล้ววันนี้กานต์ทำได้แล้วนะคะ
เขามีอะไรอยากจะฝากถึงครอบครัวไหมคะ
ครอบครัว
แม่วันนี้แม่หนูมาด้วยค่ะแม่กับนาค่ะอยากเจอแม่มากแต่ตอนนี้หาไม่เจอแล้วค่ะอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ว่าอยากจะขอบคุณแม่ที่เลี้ยงกันมาให้การให้เป็นการในทุกวันนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่า กันทำได้แล้วนะแม่แล้วเจอกันนะแม่
อ่ะพรุ่งนี้อยากทำอะไรอยากอยาก
อยากทำอะไรเป็นอย่างแรกหลังจากคว้ามงกุฎมาสำเร็จแล้ว
อยากอะไรไหม
เอ่อพรุ่งนี้เหรอคะอยากกินข้าวกับแม่ ใช่
กำลังใจที่สำคัญที่สุดสำหรับกานต์คืออะไรที่ที่หอบตัวเองมาประกวด นางสาวไทยปีนี้
คือครอบครัวค่ะ เพราะว่าการตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าก็อยากจะทำให้ครอบครัวมีความสุขแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวกานต์ทุกๆวันเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นแรงผลักดันที่ทำให้กานต์ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็คว้าโอกาสทุกโอกาสไว้เพื่อที่จะได้ทำกิจกรรมพัฒนาความสามารถเพื่อให้เราก้าวมาเป็นผู้นำของครอบครัวได้ค่ะเพราะกานต์เป็นลูกสาวคนเดียว
อย่างช่วงการเก็บตัวพี่ว่ามันน่าจะมีช่วงท้อบ้างคุณแม่มีคำพูดดีๆให้น้องกานต์
แม่กานต์อาจจะเป็นแนวแบบพูดน้อยค่ะแต่ว่าจะอยู่ข้างๆเสมอ จะคอยเป็นคนที่รองรับแบบว่าทุกๆอย่างที่หนูแบบเจอมาค่ะรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูเสมอไม่ว่าหนูจะเดินไปทางไหนแม่จะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
อ่ะสุดท้ายเนาะฝากถึงคนไทยแฟนๆนางงามกับกำลังใจน้องกานต์ในเส้นทางหลังจากนี้ไปด้วยละกัน
ใช่ ได้ค่ะ กานต์เองนะคะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆท่านเลยค่ะที่สนับสนุนกานต์นะคะแล้วก็อยากจะขอฝากเป็นกำลังใจให้กับกานต์ในการประกวดครั้งถัดไปที่ Miss World นะคะแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดไม่ให้เสียชื่อประเทศไทยแน่นอน
โอ้สัญญาแล้วนะ
แน่นอนค่ะ
อื
มงมงฟ้ามงแรกมาไหมคะ
ม
รอติดตามเลยค่ะ
เออ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
การทำอย่างดีมาก
แรงจังเลย
ยี่สิบสี่ค่ะ
กำลังใจหนูมาแล้ว เออ
ลองได้เลยนะ
ลองได้เลยนะ
ลองได้เลย แม่ลองแทนแล้ว
ดีใจมากลูกแม่ดีใจดีใจมากค่ะ
แม่ดีใจไหมคะ
แม่ได้บอกอะไรน้องยังคะวันนี้
อะไรนะคะ
มีอะไรได้บอกกับน้องยังคะหรือเพิ่งได้เจอกันเลย
เพิ่งได้เจอตอนนี้เลยค่ะ
คุณแม่มีอะไรอยากบอกอยากบอกน้องไหมคะ
บอก
เข้าใกล้หน่อยนะฮะ
โอ้ย ดีใจมากค่ะ ที่ลูกทำได้ แม่ตื้นตันใจร้องไห้เมื่อกี้หลายรอบแล้วค่ะ
ตอนตอนลูกจับมือแม่อาการยังไงบ้างลูก
แม่ลุ้นไหมคะ
อุ้ยลุ้นคอนี่แสบหมดแล้วค่ะ
เออ
มือนี่ชาหมดเลย
แล้วพอประกาศชื่อเป็นลูกน้องการเหรอแม่
โอ้ยหุยเลยค่ะ
หุยเจ้า
หุยหุย
ภาษาเหนือก็คือกรีดนะเจ้า
เอ
หุย
แม่
อ
เจ้า
ขอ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 หุยนิดนึง
คุณแม่
ขอตอน
อ้าว
โอ้ย
ประกาศ
ลองดูแม่
หุย โอ้ยกรีดอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คุณแม่พรุ่งนี้ลูกสาวบอกว่าจะไปกินข้าวด้วย
ลูกสาวสวยได้ใครคะแม่ลูกสาวสวยได้ใคร
เอาเมนูอะไรดีคะ
พรุ่งนี้กินอะไรดีแม่
กินข้าวเมืองหมอ
กินอะไรเดีย การชอบกินน้ำพริกอ่องเจ้า
อ่าถ้ากินแล้วจะสวยแบบนี้ใช่ไหมแม่
แม่นเจ้า
ใช่ค่ะ
เออ
ข้าวเหนียวสักนิดนะแม่
ค่ะ กับผักต้มนะคะ
เรา
แล้วก็ผัดหมู
เราหิว
เราหิวนักข่าวหิวเนาะ
นักข่าวเริ่มหิวแล้ว
นักข่าวหิวข้าวเนาะ
ใช่ค่ะ หิวข้าวเหมือนกัน
ไอเสิร์ตแม่มองมอง
เสิร์ชนิดนึง
ค่ะมาค่ะแม่มาค่ะมาค่ะ
กล้องมองกล้อง